ำลังจะอ่อนแอภายใน 5 4 3 2 1 สวัสดีครับ โน้ตครับ จากช่องลื่นฟาร์มชาแนลครับ ถ่ายทอดสดจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันพุธที่ 27 กรกฎาคม ปี 2568 ขึ้นด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ต 4G ความเร็ว 1 เมก ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ นั่นคือกาแฟ แดงดำ เช้านี้เป็นวันทำงานสุดท้ายของผม คือวันพุธ วันนี้ก็คือทำงานที่โรงงาน วันพฤหัสวันศุกร์ก็จะเป็นวันหยุดของผม เช้านี้ก็รู้สึกง่วงนอนครับ ไม่รู้ว่าเป็นกันทุกคนหรือเปล่า พอเวลาเริ่มอายุเยอะ นอนเร็ว ตื่นไว สมัยตอนที่ผมเป็นวัยรุ่น นอนเร็วสุดเที่ยงคืน ช้าสุด 6 โมงเช้า ถามว่าทำอะไรอยู่ แว้น แว้นในที่นี้แว้นจริงๆ คือขี่รถล่อนไปล่อนมาล่อนมาล่อนไป ชีวิตตอนผมเป็นวัยรุ่นผมอยู่กับกลุ่มที่ทำมอไซค์แข่ง มอไซค์แข่งในที่นี้ไม่ใช่ว่าแข่งบนถนนนะครับ เอาไปแข่งกันในสนาม ความเร็วก็คือ drag bike 200 เมตร 400 เมตร คือผมเป็นคนชอบความเร็วชอบดูการแข่งรถ แต่ไม่นิยมแข่งบนถนน สมัยก่อนจะมีการจัดการแข่งขันรถแข่งมอไซค์เนี่ยที่กองบิน 53 อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นกองบิน 5 เป็นของกองทัพอากาศ วิธีการแข่งก็คือเราจะเอารถ2คันมาวิ่งแข่งกันในระยะทางตรง 200 เมตร 400 เมตร ก็คือเวลาเราออกตัว เราจะต้องมันจะมีตัววัดรอบ มีตัววัดรอบอยู่ข้างหน้า พูดกันภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ คือเราจะต้องทำความเร็วเร่งขึ้นมาให้ได้ประมาณ 60 70 หรือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนที่เราจะสับเกียร์หนึ่งออกไป เราจะต้องเอารถให้อยู่ มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของคนที่ทำรถลักษณะเนี้ย ขอบคุณทีมงานแอดมิน YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม พอเรามาอยู่ในวัยที่เราอยู่ตรงเนี้ย ปีนี้ผมเกิดปี 20 ปีนี้ปีผมก็ย่างอายุ 48 ผมก็มองย้อนกลับไปในช่วงชีวิตของตัวเอง ผมมองแล้วผมก็ยิ้มยิ้มกับเด็กพวกนี้แล้วผมก็บอกเออลุงเคยผ่านมาแล้วลูกขี่กันดีๆแล้วกัน เด็กสมัยนี้เขาจะมีทรงอะไรของเขาอะตามสบายเขา เราก็เคยผ่านมา เมื่อก่อนตอนที่ผู้ใหญ่เขาพูดนะตอนที่ผู้ใหญ่เขาพูดเนี่ยว่า เดี๋ยววันหนึ่งเราจะเข้าใจชีวิตเองแหละผมยังไม่เข้าใจนะ พอเราใช้ชีวิตไปเรื่อยชีวิตไปเรื่อยพอเรามาอายุขนาดนี้เราก็เริ่มเข้าใจแล้ว พูดกันภาษาชาวบ้านง่ายๆคือเราเฒ่าแล้วพอเราอายุเยอะแล้วเฒ่าแล้ว ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจไม่ศึกษาชีวิต เราก็จะไม่ได้อะไรกับชีวิตเลย หลายๆคนหลายๆคนบนโลกใบนี้อาจจะต้องรอความสมบูรณ์แบบนู่นนี่นั่นต่างๆนานาที่จะเอามาเพื่อปลอบประโลมใจตัวเอง หรืออาจจะไปมองคนอื่นแล้วเอามาเปรียบเทียบตัวเอง หลายๆคนอาจจะต้อง อาจจะเขาจะบอกอะไรอะ ต้องมีเงินเยอะๆต้องเรียนสูงๆถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วถามว่า คนที่มีเงินเยอะๆเราเคยดูข่าวคนที่มีเงินเยอะ ได้มาฟรีๆจากการที่ถูกรางวัลนู่นนี่นั่นต่างๆก็อย่างที่เราเห็นเป็นข่าวอะ เขาก็หมดไปแล้ว คนที่เรียนจบมาสูงๆก็ ทำอะไรผิดพลาดในชีวิตเราก็มีให้เห็น มันกำลังหมายความว่าไงมันกำลังหมายความว่าทุกคนน่ะ เกิดมามันต้องเขาเรียก ศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับชีวิตว่าสิ่งที่เราทำไป มันจะให้ผลอะไรกลับมาในชีวิตบางทีเราไม่ต้อง ลองไปทำเองหรอก มองคนอื่นแล้วเราเอามาสอนตัวเองมาบอกตัวเองเราสอนตัวเองเป็นไหมบอกตัวเองได้ไหม ถ้าเราบอกตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เราก็อยู่ยากบนโลกใบเนี้ย โม้กันไปเรื่อยๆ เวลาในไลฟ์ตอนนี้ก็5นาทีเหมือนเดิมก็คือผมจะขึ้นไลฟ์สั้นๆ สิ่งที่ผมพูดเอาไว้ในไลฟ์ ผมพูดเอาไว้ทำไมผมพูดเอาไว้ว่าวันหนึ่งถ้าผมไม่อยู่บนโลกใบนี้มีคนมาเห็นวิดีโอนี้ บางทีเขาได้ยินคำพูดหนึ่งคำพูดใดแล้วเขาสามารถเอาไปเปลี่ยนชีวิตได้ มันก็ถือว่าดีสำหรับตัวเขา ขอบคุณแอดมิน YouTube นะครับ อย่าง ผมตัดสินใจมาทำ YouTube เนี่ย ที่แรกก็ไม่เข้าใจ เอาตรงๆว่าที่แรกก็ไม่เข้าใจว่ามัน YouTube มันคืออะไร ผมไม่ได้มองเรื่องการที่ว่าทำ YouTube แล้วมันได้เงินนู่นนี่นั่นนะไม่ผมไม่ได้สนใจตรงจุดนั้นเพราะว่าผมรู้ว่ารายได้ของ YouTube เขาคิดยังไงผมคิดเป็น แล้วผมก็จะไม่พูดเรื่องรายได้ด้วยแต่ผมทำเพราะว่าผมเป็นคนชอบโม้ตามชื่อของผมชื่อช่องผมคือลื่นความ ชาแนล คือลื่นไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆโม้ไปเรื่อยๆ แต่คนเราอ่ะบางทีถ้าเราไม่พูด ถ้าเรารู้ แล้วเราไม่พูด ง่ายๆครับเหมือนเรามีต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วเราไม่ปลูกลงไปต้นไม้ต้นนั้นมันก็ไม่เจริญงอกงามขึ้นมา สิ่งที่เรารู้ แล้วเราพูดเอาไว้ แล้วคนเข้ามาฟังเชื่อไม่เชื่อเรื่องของเขาเชื่อไม่เชื่อเรื่องของเขา แต่เราได้พูดลงไปแล้วเพราะสิ่งที่ผมพูดไม่ได้มาพูดเอาแบบเอาสนุกเอามันเลยแต่เราพูดจากสิ่งที่ มันเป็นจริงๆ เรามองบนโลกใบนี้ เรามองบนโลกใบนี้นะ ทำไมโลกใบเนี้ยมันถึงไม่มีแดดอย่างเดียว เราเคยถามตัวเองไหมล่ะทำไมโลกใบนี้ไม่มีหิมะอย่างเดียวไม่มีฝนอย่างเดียวทำไมโลกใบนี้จะต้องสลับไปสลับมาฝนมั่งหิมะมั่งแดดมั่งอะไรมั่งลมมั่ง สารพัดต่างๆเรารู้สึกวนลูปไหมล่ะรู้สึกวนลูปไหมรู้สึกเบื่อไหมเวลาที่เราเจออะไรที่ซ้ำๆซากๆการทำ YouTube เหมือนกัน เราจะทำซ้ำๆซากๆได้ไหมถ้าเราทำซ้ำๆซากๆได้เราสามารถอยู่ในวงการ YouTube ได้นาน เพราะวงการ YouTube คือการทำซ้ำๆทำซ้ำๆทุกๆวันทำซ้ำๆทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำวิดีโอไม่ว่าช่องคุณจะมีผู้ติดตามเยอะแค่ไหนไม่ว่าจะเป็น100 ล้านคนล้านคน10 ล้านคน100 คน1 คนคุณต้องทำวิดีโอขึ้นมา ทำวิดีโอขึ้นมาส่วนจะดูไม่ดูมันเป็นหน้าที่ของคนดูเขา ถ้าไม่มีใครดูวิดีโอเราถ้าไม่มีใครดูวิดีโอเราเราจะต้องกลับมาถามตัวเองไม่ใช่ไม่ถามคนดูนะกลับมาถามตัวเราเองว่าวิดีโอเราไม่น่าดูใช่หรือไม่ เราสามารถดู Analytics ข้อมูลหลังบ้านได้สวัสดีครับแม่หมอเสมอขอบคุณครับที่แวะเข้ามาทักทายครับผม โม้ไปเรื่อยก่อนทำงานนะผม ไลฟ์ผมสั้นๆครับ20 นาทีเวลาในไลฟ์ตอนนี้10 นาทีครับเหลืออีก10 นาทีสุดท้ายผมก็จะทำงานแล้วครับ แล้วถามว่าเราจะทำยังไง ในเมื่อเราตัดสินใจมาทำ YouTube แล้วเราจะทำยังไงให้คนมาดูเนื้อหาในช่องเราให้ได้ ผมต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่ครูสอนทำ YouTube นะครับ และผมก็ยังไม่มีความสำเร็จอะไรที่มายืนยันในสิ่งที่ผมพูด แต่ทุกคนถ้าเรามองกลับไปในช่อง YouTube เราจะเห็นว่าทุกคน ที่ทำ YouTube จะต้องทำวิดีโอขึ้นมา 2 เนื้อหาที่เราทำ มันน่าเร้าใจไหม มันน่าติดตามไหม มันมีประโยชน์ไหม เวลาเราดู YouTube เราดูเพราะอะไร 1 เราชอบใช่หรือไม่ ใช่ ผมตอบเลยใช่ มันมีประโยชน์ใช่หรือไม่ ใช่ ง่ายๆผมเป็นคนชอบดูรถแข่ง ชอบดูฟุตบอล ผมดูผมชอบใช่ ผมฟังพอดแคสต์ที่มีประโยชน์ ผมฟังเพราะรู้ว่ามีประโยชน์ แล้วผมก็เอามาปรับปรุงตัวเอง แล้วก็เอามาแปลงพูดในช่องผม แต่ผมไม่ก๊อปเข้ามาทั้งดุ้น เพราะว่าถ้าเราไม่หาความรู้ ถ้าเราไม่หาความรู้ ตัวเราเองไม่หาความรู้ ถ้าเราแบบ ดูอะไรแบบอย่างเดียว โดยไม่ดูอะไร ออกไปนอกคนอื่น ไม่หาความรู้มาเติมเนี่ย ยกตัวอย่างเข้าใจง่ายๆ เหมือนเราไม่อ่านหนังสือ ถ้าเราไม่อ่านหนังสือ เราไม่สามารถมี ทาง รู้อะไรเพิ่มในสมองเราได้เลย สมองเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เขาจะคิดขึ้นมาได้เองนะครับ เราจะต้องหาอะไรเข้ามาเติมให้ในสมอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ธรรมชาติออกแบบเรามาคือให้เรามีสองตา ถ้าเราสังเกตเรามีสองตา เรามีสองหู เราต้องดูเยอะๆ ฟังเยอะๆ แล้วเอามาใส่ในสมองเราและปรับปรุง แม่หมอเสมอบอกมีมงด้วย ใช่ใช่ครับ ช่องผมมีมงครับผม ช่องผม YouTube เขาเอ็นดูครับ เอ็นดูเขาจะมีทั้งทีมงานมานั่งดูอะไรต่างๆนานาครับ สวัสดีครับคุณแอนนี่ สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าโรงงานถอดเครื่องล้าง วันพฤหัสกับวันศุกร์ก็จะไม่ได้ขึ้นไลฟ์เวลาเนี้ยช่วงเช้า เพราะว่าวันพฤหัสวันศุกร์มันจะเป็นวันหยุดผม บ่ายๆถ้ามีเวลาอาจจะได้ขึ้นไลฟ์วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็คุยกันสัพเพเหระคุยกันแบบสบายๆ สวัสดีครับคุณสมัย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่แวะเข้ามาทักทาย เวลาในไลฟ์ตอนนี้ 12 นาทีครับ เหมือนเดิมครับ ขึ้นไลฟ์สั้นๆครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว เพราะอะไร กลัวเพื่อนเห็น จนมีคนแซวบอก โอ้ โน้ตเอ้ย ไลฟ์ตัวเองเนี่ย ฉันมาสวัสดีปุ๊บ แปรงฟันออกมาอีกที ไลฟ์จบแล้ว ไลฟ์สดจบแล้ว โอ้โห แล้วมีคนถามว่าแล้วเมื่อไหร่เวลาจะผ่านไม่เป็นไรครับเวลาไม่ผ่านเวลาสะสมชั่วโมงไม่ผ่านยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงช่างมันไม่เป็นไรครับ ยังไม่ได้เราก็เอาใหม่ครับถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับเหมือนเราซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกก็คือไม่ถูกไม่ถูกก็ซื้อใหม่สวัสดีครับคุณเล็กสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่แวะเข้ามาทักทายครับ ไม่ได้เราก็เริ่มต้นใหม่ ผมก็เหลือเวลา4เดือน4เดือน 4เดือนเวลาสะสมของผมตอนนี้ก็ได้414ชั่วโมง ถ้าภายใน4เดือนผมไม่ได้ 4,000 ชั่วโมงหรือ 3,000 ชั่วโมงผมก็ไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ในปีหน้าไม่เป็นไร เพราะว่าเราตั้งใจอยู่ใน YouTube นานนานอยู่แล้วเพราะนั้นเราก็ต้อง ทำวิดีโอขึ้นไป ทำวิดีโอขึ้นไปจนกว่าจะมีคนดูจนเวลาเราผ่านนั่นหมายความว่า เขามั่นใจแล้วว่า หนึ่งเขามั่นใจว่าเราอยู่ในสายนี้แล้วเขาก็ดูด้วยความเพลิดเพลินแล้วก็ดูว่ามันมีประโยชน์ เพราะว่าถ้าเราสำเร็จไปใช่ป่ะเราสำเร็จไปแต่เราไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรในช่อง ผมคุยกันหลายๆคนมานะที่ผ่านกฎเกณฑ์การสร้างรายได้ไปแล้ว แต่เขาไม่รู้จะทำอะไรในช่อง เวลาในไลฟ์ตอนนี้15นาทีครับผมอีก5นาทีจะลงไลฟ์แล้วครับแจ้งให้ทุกคนทราบ5นาที ครับคุณเล็กตามสบายครับไม่ต้องซีเรียสครับ ขับรถไปเลยครับตั้งใจขับรถไปผมก็พูดไปเรื่อยครับสวัสดีครับสาวอินสาวอินมาใน5นาทีสุดท้ายผมจะลงไลฟ์แล้ว สวัสดีครับคุณนาสวัสดีครับ มาไวลงไวกลัวเพื่อนเห็นขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้ครับอีก5นาทีจะลงไลฟ์นะครับ5นาทีครับ5นาที5นาทีลงไลฟ์ครับผม มาไวลงไว วันนี้ประจวบคีรีขันธ์ก็ฝนตกปล่อยๆครับ ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็ฝนก็จะตกงี้ตกมาซ่าหนึ่งนะครับมาซ่าหนึ่งแล้วก็แดดเปรี้ยงเลยครับแดดออกจริงๆเลยแล้วเขาก็เก็บเมฆครับแล้วเขาก็ตกซ่าอยู่ครับ ก็พอได้ชุ่มชื้นแต่ว่าถ้าแบบไปตากฝนตากแดดเดี๋ยวพอดีไม่สบายครับ วันนี้ก็คุยกันแบบสบายๆครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันหยุดผมวันพฤหัสวันศุกร์จะเป็นวันหยุดผม วันพฤหัสวันศุกร์ผมก็จะไม่ได้ขึ้นไลฟ์ตอนเช้าครับถ้ามีเวลาช่วงบ่ายผมอาจจะขึ้นไลฟ์ช่วงบ่ายครับ ไม่รู้ว่าสัญญาณภาพชัดเจนหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมตัวนี้ผมขึ้นด้วยสัญญาณภาพก็คือสัญญาณ 4G ความเร็วแค่1เมกปกติผมจะขึ้น4เมกจะขึ้นด้วยความเร็ว4เมก สวัสดีครับพี่พิมพ์สวัสดีครับพี่พิมพ์สาวใต้จากนครศรีธรรมราช วันนี้ตอนนี้พี่พิมพ์ก็กลับมาเที่ยวบ้านที่นครศรีธรรมราช พี่พิมพ์จากเยอรมนี สาวอินจากสวรรณเขต สาวอินแน่ถึงโรงงานแล้วมั้งป่านเนี้ยหรือว่าหยุดก็ไม่รู้ ขอบคุณทีมงานแอดมิน YouTube นะครับวันนี้แอดมิน YouTube มา3รอบแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่เอ็นดู ช่องตะลุงคนนี้ช่องเล็กๆอย่างนี้ครับ ก็ ความตั้งใจก็คือตั้งใจจะทำช่องตัวเองให้มีคนมาดูให้ได้ครับจะทำให้แบบคนมาดูที่ช่องแล้วเนื้อหาน่าสนใจ ขอบคุณ YouTube จริงๆครับขอบคุณที่สร้างระบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าถ้า YouTube ไม่สร้างระบบนี้ขึ้นมา พวกผมก็ได้แค่อัดวิดีโอไว้ดูเองคุยเองแล้วก็คุยกับเพื่อน ให้เพื่อนดูได้ 2-3 คนนั่นเอง แต่ระบบ YouTube เป็นการแพร่ภาพสดไปทั่วโลก อยู่ระบบ YouTube เก็บวิดีโอไว้ให้เราและนำสัญญาณภาพสดไปแจ้งให้แต่ละคน YouTube ลงทุนให้เรามากมายเพราะนั้นเราก็ต้องลงทุนใน YouTube ตั้งใจทำให้ดี ตั้งใจทำให้ดี ก็ บางคนอาจจะมาไม่ทันต้นไลฟ์ง่ายๆครับ คุณจะทำ YouTube ยังไงให้คนมาดูช่องคุณ คุณดูช่องอื่นเพราะอะไรครับช่องที่คุณชอบ ผมเหมือนผมชอบดูแข่งรถชอบดูฟุตบอลเพราะผมชอบใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็ต้องทำให้คนหลงไหลที่อยากจะมาดูช่องเราเหมือนกัน มีอะไรเปลี่ยนไหมไม่รู้เหมือนกันครับพี่พิมพ์รู้แต่ว่าตอนเนี้ยทีมงานแอดมิน YouTube อะมาให้ผม3รอบแล้วมากัน23คน23คนก็ขนคนมาดู3รอบนี้ก็ประมาณ70คนครับทีมงานแอดมินผมจะเรียกทีมงานแอดมินครับทีมงานแอดมิน YouTube เขาจะเอ็นดูผม คือทำยังไงครับทำยังไงให้ช่องเราเนี่ย คิดถึงเราคิดถึงตัวเองครับเวลาเราดูวิดีโอใน YouTube เราดูเพราะอะไรครับเหมือนเราดูละครน้ำเน่าครับ เราเห็นไหมครับละครน้ำเน่าอ่ะยอดดูเป็นล้านเลยเราดูเพราะอะไรโอ้นางเอกสวยเนื้อหาดีนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ย อันนี้เหมือนกัน เรามาทำวิดีโอเราจะอยากทำยังไงให้คนอ่ะหลงไหลในวิดีโอเรา หรือ มันตลกหรือเพลิดเพลินหรือให้ความรู้ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ได้ยืนยาว ใน YouTube ครับ เพราะคนที่จะทำ YouTube จะต้องเป็นคนรักการทำวิดีโอครับ เวลาในไลฟ์ตอนนี้18นาทีครับอีก2นาที เราจะทำลงไลฟ์ครับอีก2นาทีครับผม2นาทีเราจะทำการลงไลฟ์ครับ เหมือนเดิมครับกาแฟครับ แดงดำ เหมือนเดิมกลางคืนก็ นอนเร็วตื่นไวเมื่อคืนนี้ก็ตื่นมาตีสอง ตื่นมาตีสองพอเริ่มแก่ไม่รู้เป็นอย่างนี้ทุกคนมานะนอนไวไวตื่นก็เร็วเร็ว พอเช้ามาก็ง่วงนอน แต่ไม่เป็นไรง่วงนอนก็ ยังไหว ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะมาทักทายครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาทักทาย พรุ่งนี้เวลาไลฟ์ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ขึ้นนะเพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดผมวันพฤหัสวันศุกร์ผมจะหยุด ช่วงเช้าก็จะไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ช่วงเช้าเวลานี้ผมก็จะเข้าสตูดิโอเข้าหลังบ้านก็คือไปตอบคอมเมนต์ แล้วก็อาจจะ ไปเพิ่มหลังคาให้กับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว ลงเม็ดเปาะแปะลงเม็ดไม่เยอะ ขอบคุณคุณสมหมายขอบคุณสาวอินขอบคุณพี่พิมพ์ขอบคุณคุณเล็กขอบคุณแม่หมอเสมอครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับ ตอนนี้คุณสมหมายก็ตั้งชื่อว่าสมหมายจะลุย สาวอินก็บอกยังแอบแอบดูไม่ต้องแอบแล้ว ไลฟ์นี้กำลังจะจบแล้วครับครบ20นาทีแล้วครับครบ20นาทีแล้วขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาทักทาย ครับ กินข้าวกินเยอะๆสาวอินตัวยิ่งเล็กๆอยู่ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นี้ ก่อนที่จะจบไลฟ์ก็เหมือนเดิมครับ ด้วยอำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์16ชั้นฟ้า15ชั้นดินครับ และครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้านับถือขอได้โปรดคุ้มครองคนที่มาดูไลฟ์นี้ขอให้มีความสุข ขอให้เขาสุขภาพแข็งแรงถ้าเขาเจ็บป่วยไม่สบายขอให้เขาเจอหมอเจอยาที่สามารถ รักษาตัวเขาได้ ขอให้คนที่ทำ YouTube คิดคอนเทนต์ออก ขอบคุณ ระบบ YouTube ขอบคุณทีมงานแอดมิน YouTube ครับที่เอ็นดูผมครับ สำหรับไลฟ์นี้ ได้กล่าวคำว่า Goodbye ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ บ๊ายบาย ไลฟ์จะจบภายใน 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ขออนุญาตลงไลฟ์ครับ สวัสดีครับ